ปายครับเห็นว่าช่วงนี้ดูแบบสวยมากเลยคนก็เลยคนว่าเออไปทำอะไรมาหรือเปล่าไปอัพหน้าอะไรหรือเปล่าครับ
หลายคนชอบทักว่าเอ้ยไปทำอะไรมาหรือเปล่าจริงๆไปมีคือช่วงชีวิตไปมันมีช่วงก่อนหน้านี้ไปอ้วนมากแล้วไปก็ลดน้ำหนักลงตอนเล่น
อืม เออ อืม
Sixth Sense ค่ะตอนเล่นละครเรื่องหนึ่งก็ลดน้ำก็ลดน้ำหนัก
อืม อืม
จนเหลือประมาณสี่สิบสามแล้วทีนี้มันผอมเกินไปแล้วมันดูซูบมากค่ะไปก็เลยต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นซึ่งตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่มันเหมือนกับเราเราอ้วนขึ้นนิดนึงแล้วมันเหมือนแบบปกติหน้าไปไปเป็นคนหน้าเล็กอยู่แล้วแล้วพอเวลาผอมมันน่าจะตอบมากแล้วพอตอนนี้มันอ้วนขึ้นคนก็รู้สึกว่า
อืม เออ อืม รูปหน้าเปลี่ยนเออ
เฮ้ยแล้วดูเปล่งปลั่งมากเลยไงแต่จริงๆคืออ้วนขึ้นเรียกได้ว่าห้าโลเลยจริงๆ
มีคนทักมั้งไหมครับว่าเออทำไมถึงหน้าเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
เยอะมากค่ะมีคนทักเยอะมากแล้วคือปกติเนี่ยปายเป็นคนที่แบบว่าคือแต่งหน้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปทุกๆแนวคือเวลาถ่ายหนังสือหน้าหวานเนี่ยมันก็ออกมาดูหวานพอเวลาถ่ายเซ็กซี่มันก็ออกมาดูเปรี้ยวพอเวลาน้ำหนักลงคนก็แบบเฮ้ยคือถึงขั้นแบบติดยาหรือเปล่าอะไรเงี้ยพออ้วนขึ้นก็ทักว่าเอ้ยทำไมเราดูเปล่งปลั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม อืม เหมือนคนแบบเอารูปเรามาเปรียบเทียบแต่รูปแบบเวอร์ชันแบบก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้เลยมาเปรียบเลยฉันกล้ายืนยันว่าฉันไม่ได้ทำนะ
คือไม่ได้ไปขึ้นเขียงไม่ได้อะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่
เออ
เสีย self ไหมเอาเป็นว่าคือโดยส่วนตัวเรารู้ตัวเราเองว่าเราไม่ได้ทำแล้วก็คนรอบข้างทั้งหมดรู้ว่าเราไม่ได้ทำรวมถึงเพื่อนๆทุกคนรู้
อืม อืม
อย่างทีมงานทุกคนก็รู้ว่าเราไม่ได้ทำถ้าเกิดว่าใครดูไปตลอดก็จะรู้ว่าเออเราเหมือนเดิมเพียงแต่บางรูปเฉยๆที่เวลาเราเปลี่ยนช่างแต่งหน้าหลายๆคนที่เวลาเปลี่ยนช่างแต่งหน้าก็รู้สึกว่าเอ้ยเราหน้าเปลี่ยนไปเท่านั้นเองค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้ไปพึ่งมีดหมออะไรทั้งสิ้นใช่ไหมครับ
สาบานค่ะสาบาน
อืมแล้วเรา anti กับเรื่องการทำศัลยกรรมไหมครับ
แอนตี้ไหมไม่ค่ะโดยส่วนตัวไม่ได้เป็นคนแอนตี้การทำศัลยกรรมอยู่แล้วเพราะว่าถ้าทำมาแล้วมันสวยทุกคนอยากสวยเราก็ต้องยอมรับว่าทุกคนอยากที่จะสวยขึ้นแต่ว่าส่วนตัวคือเราไม่ได้ไม่ได้แอนตี้แต่เราเอาว่ากลัวเจ็บมากกว่าจริงๆอยากทำหลายอย่างเลยนะแม่ก็อยากว่าเอ้ยทำมันนั้นสิแต่เราก็
อืม เออ
มันเจ็บอะแม่อย่าดีกว่า
เออ มีใครชวนให้ทำอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับแบบ
เยอะค่ะหลายคนชอบชวนแบบเฮ้ยร้อยไหมไหม
เออ เออ
โบท็อกไหมก็รู้สึกแบบว่าคือจริงๆอยากทำนะแต่ว่ามันไม่คุ้มที่เราจะต้องไปเสี่ยงถ้าเกิดว่าเราแบบ
อืม
ถ้าเจอหมอดีโอเคถ้าเกิดว่าดันแบบอ่ะยิ้มไม่ได้เงี้ยมันมันก็จะกลายเป็นแบบยิ่งแย่ไปใหญ่อะไรเงี้ย
เออ
แต่มีศึกษาข้อมูลอะไรอย่างนี้ไว้บ้างไหมคะ
อืม
จริงๆไม่จำเป็นต้องศึกษาเลยค่ะเพราะทุกคนรอบข้างก็จะมาแบบว่าเฮ้ยคนนั้นเจ๋งอันนี้อะไรดีอะไรเงี้ย
อืม อืมเห็นพอมีแล้วจะมีแบบว่าถ่ายเซ็กซี่อะไรอย่างนี้ไหมครับทิ้งหรือยัง
ยังค่ะมีติดต่อมาเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเราต้องเลือกเรื่องนิดนึงเพราะว่า
อืม
ปายไม่อยากให้ทางบ้านทางแม่อะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่าเอ้ยเราถ่ายเยอะอะไรเงี้ยคือช่วงสองปีที่แล้วปายไม่รับถ่ายชุดว่ายน้ำเลยเพราะว่าทางแม่เนี่ยก็เหมือนขอไว้ว่าอย่าดีกว่าเราอย่าพึ่งเลยอะไรเงี้ยแม่ขอนะเราก็เลยเลือกที่จะไม่รับดีกว่าเพียงแต่ปีนี้เนี่ยก็มีติดต่อมาเหมือนกันค่ะ
อืม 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 ไม่กลัวแฟนๆคิดถึงเหรอครับกับภาพเซ็กซี่อะไรอย่างนี้
มัน ไปมีมาเรื่อยๆนะก่อนหน้านี้ก็มีลงแม็กซิมมาให้ดูกันเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ลงบ่อยเท่าเมื่อก่อนเพราะว่าเหมือนกับทางครอบครัวเราก็ไม่อยากให้มันแบบติดภาพว่าเราจะแบบกลายเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยโอเคสองปีเราไม่รับชุดว่ายน้ำเลยเพียงแต่ว่าปีนี้ก็มีติดต่อมาแล้วก็อยู่ในขั้นการคุยกันอยู่ว่าจะรับดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืมเรียกว่า
แต่ว่าปีนี้หนุ่มๆมีสิทธิ์ได้ลุ้นเห็นหุ่นเซ็กซี่ใช่ไหมคะ
ก็อาจจะค่ะคุยกันอยู่ค่ะว่ามีมีหลายเล่มติดต่อมาเหมือนกันค่ะแต่ว่ายังคุยกันอยู่ว่าเราแม่แม่ยังแบบว่า
อืม เออต้องให้แม่ช่วยใช่ไหมครับในการเลือก
ใช่ค่ะคือ บางทีเราคนเดียวเราโอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาทักเขาว่าแบบเฮ้ยลูกเราถ่ายอะไรอย่างนี้เราก็ไม่อยากให้เขารู้สึกแบบเฮ้ยลูกฉันถ่ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม ดูทางครอบครัวเราจะค่อนข้างซีเรียสเกี่ยวกับการถ่ายเซ็กซี่ของเรามากเลยใช่ไหมครับ
คือไม่เชิงค่ะแต่ว่าเขาไม่อยากให้เรา
อืม
ภาพของเราเองออกมาแบบไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าพอถ่ายปุ๊บก็ชอบมีคนมาแบบเป็นกระแสว่าทำไมถึงถ่ายแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม เออ แล้วที่เราจะได้เห็นที่กำลังพูดคุยกันอยู่แบบว่าเรียกว่าจะกระชากเรตติ้งหนุ่มๆเลยไหมครับ
รอติดตามดีกว่าเพราะว่าแต่ละเล่มที่ออกมาของปายเนี่ยก็ อย่างแม็กซิมที่ออกมาล่าสุดก็กระแสค่อนข้างดีนะคะก็
อืม
แต่ว่าเล่มอันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ว่าจะเป็นหัวหนังสือไหนคุยกันอยู่แต่ว่าเรายังยังไม่ได้คุยถึงคอนเซปต์ถ้าเกิดว่าคุยถึงคอนเซปต์ก็อาจจะมีลุ้น
อืม แต่ว่าไม่ได้แขวนเป้าอะไรอย่างนี้แน่นอนใช่ไหมครับ
ยังค่ะยังค่ะยังค่ะ
อืมยังชอบอะไรอย่างนี้อยู่
ก็ถามว่าชอบไหมมันก็เป็นอีกอีกงานหนึ่งที่มันท้าทายเพราะว่าในในการถ่ายแต่ละครั้งเนี่ยมันก็เราลุ้นทุกครั้งตัวปายเองก็ลุ้นทุกครั้งว่าเฮ้ยหนังสือก็จะขายได้ปะวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคนดูจะชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ